นี่ไอ้ไก่เนี่ยนะครับ ไอ้ไก่หวัดดีผู้ชมเนี่ย
ครับสวัสดีครับ
ไอ้ไก่นี่เขาชื่นชมวีรกรรมผมมันจบปวสสูงนะ ไม่ใช่ขี้พืชถึกถังนะบ้านเขาอยู่ที่พุทธมณฑลตรงไหนนะบ้านที่ดินนึงอะ
ซอยศาลเยาวชนครับ
เขามีที่ดินพ่อเขามีที่ดินกี่ไร่วะพ่อมึงมีที่ดินกี่ไร่
สามสิบกว่า
สามสิบกว่าไร่ ผมตอนผมมาเป็นผู้กำกับแล้วเนี่ยผมยังไปแบ่งซื้อที่ดินของ คุณพ่อไก่เขาเนี่ยสองสองไร่ สองไร่ไร่เท่าไหร่ไม่รู้สองสองล้านมั้งตอนนั้นน่ะแต่ว่าดวงผมไม่ได้อยู่ใกล้มันแล้วครับเป็นเวรเป็นกรรมคือทางด่วนในการจนะบางใหญ่กาญจนบุรีเว้นคืนผมแม่นเหลืออยู่ครึ่งไร่เลยนะครับแถมมีรั้วลวดหนามไอ้รั้ว ล้อมด้วยหน้าบ้านก็ออกไม่ได้นะฮะผมก็ยังไม่ได้ไปดูนะครับผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร ก็ถือว่าเวรคืนเวรคืนก็ขาดทุนด้วยนะครับขาดทุน แต่ไก่เนี่ย พ่อเขายกให้กี่ไร่นะเขายกให้มึงกี่ไร่นะนะ
ก็มีลูกสี่คนนะครับแบ่งกันเท่าๆกัน
ถ้ามันขายนะ มันก็รวยประมาณสมมติไร่สี่ล้านตอนหลังไร่สี่ล้านผมไม่ให้มันขาย ให้แม่นจนอยู่อย่างนี้แหละ ถ้าขายแล้วไม่ได้นะครับแต่มันแอบขายไปกี่ไร่วะมึงแอบขายไปกี่ไร่
เจ็ดงาน
เจ็ดงาน เงินเอาไปลงไฮโลหมด นะครับมาเนี่ย